คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์รถบัสที่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยนะคะที่ทำให้คุณครูและก็นักเรียนของโรงเรียนวัดเขาพระยาจังหวัดอุทัยธานีเสียชีวิตไปถึง ยี่สิบสาม ศพเนี่ยนะคะก็สร้างความสูญเสียแบบประเมินค่าไม่ได้จริงๆนะแล้วล่าสุดเนี่ยค่ะหลังจากที่เกิดเหตุทางด้านของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์โดยพี่หนุ่ยโกศลวัฒน์อินทุจันทร์ยงอธิบดีอัยการ
ครับ
ก็ได้มีการสั่งการไปยังอัยการคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดอุทัยธานีให้ลงไปดูแล
ครับ
เยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตเบื้องต้นเนี่ยได้สั่งการให้ไปเยียวยาไปดูแลเรื่องอะไรบ้างคะพี่หนุ่ยคะ
ครับ ก็คือสิทธิต่างๆครับที่ฝ่ายผู้สูญเสียควรจะได้รับการคุ้มครองนะครับ ทีนี้พอแจ้งไปแล้วเนี่ยนะครับ ท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์อุทัยธานีเนี่ยครับ ท่านประกรณ์เนี่ยท่านก็น่ารักมากครับ ไปรอรับศพอยู่ที่โรงเรียนเลยนะครับ จนกระทั่งศพผู้เสียชีวิตทั้งหมดไปถึงประกอบพิธีที่โรงเรียนนะครับ ก็เปลี่ยนชุดนะครับไปร่วมพิธีศพ แล้วก็ได้คุยกับคุณแม่คุณครู คุณพ่อคุณแม่เด็กที่สูญเสียนะครับ ซึ่งได้รายงานเข้ามาถึงวิธีการช่วยเหลือมากมายที่เราจะได้ดำเนินการครับ คุยกับท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เลยครับ
ค่ะอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีคุณปกรณ์เทศธรรมนุนะคะอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดอุทัยธานีสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับน้องแอลครับท่านพิธีกรแล้วก็สวัสดีครับท่านอธิบดีครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะท่านอัยการคะหลังจากที่ได้รับการประสานงานลงไปจากทางทางด้านของพี่หนุ่ยโกศลวัฒน์เนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเรา
ครับ
ครับ
ลงพื้นที่ไปประสานงานช่วยเหลือทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตยังไงบ้างคะ
ได้ครับผมเมื่อวันที่สองตุลานะครับพอได้ทราบเรื่องนะครับเช้าขึ้นก็รีบเดินทางไปที่วัดเขาพญาสังฆารามเรียบร้อยนะครับท่านร่วมกับทีมงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านยุติธรรมจังหวัดและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับลงทีมไปให้ความช่วยเหลือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ได้มีการเอ่อเรียกว่าสั่งการนะครับให้ความสะดวกกับญาติญาติของผู้วายชนทั้งหมดนะครับก็จะมีเริ่มตั้งแต่การวางแผนในเรื่องของการจัดรถนะครับให้ญาติญาติเนี่ยเข้าไปทำพิธีนะครับเรียกน้องๆเรียกคุณครูกลับมายังบ้าน แล้วก็ วางแผนในการเยียวยาช่วยเหลือเป็นการด่วนนะครับ
ค่ะค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ได้รับการ ได้รับร่วมแรงร่วมใจนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสสนะครับท่านรัฐมนตรีนะครับรวมถึงท่านมนัญญาด้วยอดีตรัฐมนตรีช่วยนะครับทุกท่านให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างยิ่งนะครับชาวบงชาวบ้านเนี่ยเอ่อเรียกว่ามาให้กำลังใจนะครับมาเอ่อตั้งโรงครัวเล็กๆนะครับในการให้ความช่วยเหลือกับทุกๆท่านในที่เกิดใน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 ที่โรงเรียนด้วย หลังจากที่มีการวางแผนในการพาญาติๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ของผู้วายชนเนี่ยไปยังที่เกิดเหตุไปเรียกน้องๆกลับมาบ้านรวมถึงไปรับศพกลับมาด้วยนะครับก็ ในวันในวันที่สองเนี่ยจะวุ่นวายนิดหน่อยนะครับเพราะว่าจะต้องเอ่อขอรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นชื่อนะครับชื่อน้องๆชื่อคุณครูแล้วก็ชื่อญาติญาตินะครับเพื่อเตรียมความพร้อมไม่ให้เกิดความวุ่นวาย ว่าจะขึ้นรถคันใดกับคันใดนะครับเดี๋ยวจะหลงกัน
ค่ะ
ทีนี้พอพอร่างน้องๆกับคุณครูมาถึงแล้วเนี่ยก็มีการจัดสถานที่โดยด่วนนะครับมันก็เรียกว่าพอมาปั๊บเนี่ยผมเองตรงนั้นผมยัง ผมก็สะอึกสะอื้นได้เหมือนกันนะครับ
อืม
ผมก็รู้ว่าความสูญเสียเนี่ยมันมันประมาณค่าไม่ได้จริงๆก็เรียกว่าอยู่ช่วยกันจนกระทั่งเสร็จงานกันเรียบร้อยนะครับแล้วก็เราก็กลับมาเรียกว่าเตรียมตัวไปงานสวดคืนแรกซึ่งก็ได้รับพระเมตตานะครับจากในหลวงท่านก็มีพวงพวงหรีดนะครับพวงมาลาพระราชทานโดยที่มีท่านองคมนตรีท่านสุริจุลานนท์นะครับเรียกว่านำทีมกันมาแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ให้การต้อนรับนะครับแล้วก็มีพิธี
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยเรียกว่าได้มีโอกาสเรียกว่าสนองนโยบายของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับโดยนำทีมโดยท่านอธิบดีโกศลรัตน์ของเรา
ค่ะ
ก็เรียกว่าไปให้การเยียวยาจิตใจเป็นประการแรกเลยนะครับเพราะว่ามี ญาติญาติพี่น้องบางคนเนี่ยรับไม่ได้นะครับก็จนต้องมีการเรียกว่าจัดทีม Mental Health เข้าไป ในรถแต่ละคันแล้วก็มีพม.พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้าไปเยียวยาจิตใจในขณะนั้นด้วยซึ่งตัวผมเองก็ได้ลงพื้นที่แล้วก็ให้คำมั่นกับทางพ่อพ่อแม่แม่นะครับญาติพี่น้องว่า ในส่วนของคดีความเนี่ยเดี๋ยวเราจะติดตามประสานงานกับสำนักงานอัยการจังหวัดธัญบุรีแล้วก็สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่ปทุมธานีด้วยครับก็ได้เรียกว่ามี
ค่ะ
แนวการให้ความช่วยเหลือ จากท่านอธิบดีของเรานะครับว่าเราจะต้องมีการช่วยเหลือเป็นขั้นตอน
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งหลังจากเยียวยาจิตใจไปแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อมาของสำนักงานการคุ้มครองสิทธิ์ครับก็จะเป็นในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือเยียวยาชดใช้ค่าเสียหายนะครับก็ได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งก็ทุกท่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่ารักครับจะมีการประชุมด่วนกันในวันนี้เลยแล้วก็จะมีการพูดคุยในเรื่องของการให้ค่าสินไหมทดแทนเบื้องต้นครับกับทุกครอบครัวก่อน
อือฮึ ค่ะเบื้องต้นเนี่ยกรณีของการบาดเจ็บและการเสียชีวิตเนี่ยค่ะค่าสินไหมทดแทนจากบริษัทประกันนี่คือแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
นะครับ ครับ ครับผมในส่วนของประกันภัยนะครับในวันแรกที่มีการเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยเขาก็มีการสอบถามข้อมูลกันนะครับในส่วนของประกันภัยจะเป็นส่วนหนึ่งกับของยุติธรรมจังหวัดจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับแยกกันเป็นคนละเงินคนละส่วน
ค่ะ
ก็จะแยกกันครับถ้าเป็นในเรื่องของการเสียชีวิตก็จะเป็นเงินหนึ่งจำนวนแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเยียวยารักษาพยาบาลจะเป็นอีกจำนวนหนึ่งครับซึ่งตอนนี้กำลังคุยกันว่าเราจะกำหนด
ค่ะ
จำนวนเนี่ยอยู่ในพื้นฐานของหลักเกณฑ์อย่างไรต่อไปครับซึ่งเดี๋ยวจะ
ครับในใน
ค่ะ
ประชุมกันในวันนี้เป็นการด่วนครับ
ในส่วนนี้ขอให้ ครับในส่วนนี้ขอให้ท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์นะครับช่วยดูนะครับว่าแต่ละรายมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาเงินชดเชยเงินชดใช้อะไรบ้างนะครับแล้วก็ช่วยกรุณาดูเรื่องเอ่อเอกสารการแสดงตนบัตรทะเบียนบ้านถ้าไม่ครบช่วยติดต่อฝ่ายปกครองยืนยันตัวตนให้เขาได้ได้รับชดใช้ให้ครบถ้วนตามที่สิทธิ์เขาจะมีตามกฎหมายนะครับ
ได้ครับท่าน ได้ครับท่าน ครับท่าน
รบกวนฝากท่านดูแลด้วย แล้วก็
ได้ได้ครับท่าน
ถ้าเขากรอกเอกสารอะไรไม่ได้นะครับ ปกติผมเห็นท่านกรอกเอกสารช่วยกรอกช่วยดูแลให้อยู่แล้ว
ใช่ครับท่าน
ฝากท่านช่วยดูแลประชาชนนะครับ
ได้ครับท่าน
อืมค่ะ
ครับ ขอบคุณท่านประกรณ์มากครับ
เพราะว่าในในในส่วนการช่วยเหลือในเรื่องค่าเยียวยาชดใช้ค่าเสียหายเดี๋ยวจะได้มีการประสานงานกับสำนักงานอัยการธัญบุรีอีกครั้งหนึ่งครับท่าน
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะนอกจากนี้อัยการช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการประสานเรื่องของการดำเนินคดีด้วยใช่ไหมคะในส่วนของอาญาตำรวจก็มีการแจ้งข้อหากับบุคคลที่กระทำผิดไปแล้วแล้วในส่วนของคดีแพ่งล่ะคะตรงนี้อัยการช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ใช่ครับท่าน ได้ครับก็เดี๋ยวผมทางจะเรียกว่าประสานงานกับผู้เสียหายนะครับกับผู้เกี่ยวข้องญาติผู้ญาติผู้เสียชีวิตนะครับ
ครับ
ก็เข้ามาพูดคุยในเรื่องของการดำเนินคดีแพ่งว่าจะดำเนินคดีแพ่งพร้อมไปกับการเรียกร้องค่าเสียหายในทางอาญาด้วยเลยทีเดียวไหมนะครับเดี๋ยวจะได้ประสานกับทาง
ครับ
สำนักงานที่เกี่ยวข้องด้านคดีต่อไปครับว่าจะ
ครับ
ค่ะ
ยื่นคดีเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งเนี่ยเข้าไปพร้อมกับในส่วนของการดำเนินคดีอาญาเลยทีเดียวหรือไม่นะครับ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะได้เตรียมการวางแผนในเรื่องของการเยียวยาชดใช้ค่าเสียหายและก็การกรอกเอกสารการเตรียมเอกสารต่อไปครับ
ซึ่ง ครับจะได้ช่วยญาติผู้ประสบเหตุทั้งหลายนะครับ ดำเนินคดีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับอัยการจะยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะครับ
ครับผม ครับท่าน ครับท่าน
ค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะท่านประกรณ์เทศธรรมนุอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดอุทัยธานีสวัสดีค่ะขอบพระคุณ
ครับท่าน ครับผมยินดีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่หนุ่ยคะปกติแล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้เนี่ย
ครับ
นอกจากเรื่องของเอ่อเงินค่าสินไหมทดแทนที่จะได้รับจากบริษัทประกันทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยยังสามารถที่จะไปยื่นฟ้องแพ่งเพื่อเอาผิดกับทางบริษัท
ครับ ใช่ครับ เรียกค่าเสียหาย
คู่กรณีได้ด้วยใช่ไหมคะ
จากความประมาทที่ทำให้เกิดความตาย
อ่า ค่ะ
หรือบาดเจ็บสาหัสได้นะครับ
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เขาจะช่วยดูให้ครบถ้วนทุกด้าน และจะบอกสิทธิ์ให้กับครอบครัวตอนนี้หลายครอบครัวตั้งสติไม่อยู่ท่านผู้ชมลองนึกดูนะครับ
อืม
พ่อแม่ใจสลายลูกไปทัศนศึกษากลับมาไม่ถึงบ้าน นะครับแต่ละครอบครัวเนี่ยจะใจสลายแค่ไหน
ค่ะ
เราเป็นคนดูเนี่ยนะครับเรายังนั่งซึมกันไปแทบจะทั้งประเทศผมว่านี่คือโศกนาฏกรรมระดับประเทศนะครับฉะนั้นในส่วนที่ตั้งสติไม่ได้เดี๋ยวอัยการคุ้มครองสิทธิ์จะเข้าไปช่วยดูครับแม้กระทั่งคุณครูที่จากไปนะครับซึ่งท่านอาจจะต้องจัดการมรดกนะครับทรัพย์สินอะไรที่คุณครูจะต้องตกให้กับคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวสำนักงานสุดจะบริการทำให้ฟรีด้วยครับ
ค่ะค่ะสุดท้ายแล้วอยากจะให้พี่หนุ่ยฝาก อะไรถึง คนขับรถบัสคันอื่นๆหรือว่าอาจจะเป็นบริษัทรถบริษัทอื่นๆเนี่ยนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุในลักษณะแบบนี้อยากจะฝาก
ขอบคุณน้องแอลมากเลยครับ
แนะนำอะไรบ้างคะ
นี่เป็นคดีตัวอย่างแล้วนะครับสำหรับผู้ประกอบการรถบัสนะครับที่ท่านจะต้องตรวจสภาพรถให้พร้อมอยู่เสมอและมีความปลอดภัยเพราะถ้าเกิดอุบัติเหตุหนึ่งครั้งนะครับอย่างคราวนี้นะครับเสียชีวิตไปถึงยี่สิบสามราย
ค่ะ
นะครับความเสียหายเนี่ยมหาศาลผมเชื่อว่าความเสียหายระดับบริษัทอาจจะถึงล้มละลายก็ได้
อืม
นะและขณะเดียวกันผู้เกี่ยวข้องอาจจะต้องถูกดำเนินคดีฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน นะความเสียหายทั้งแพ่งทั้งอาญาหนักมากนะครับเพราะนั้น อย่าประมาทเลยครับเราประกอบธุรกิจรถบัสรับส่งนะครับ ให้รอบคอบทำมากกว่าที่เกินที่จำเป็นจะต้องทำเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร แล้วผู้โดยสารก็จะปลอดภัย บริษัทก็จะปลอดภัย ผู้ประกอบการก็จะปลอดภัยพร้อมกันครับ
ค่ะเอาละค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือรายการหมอความมหาชนประจำวันนี้นะคะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากช่องทางติดตามรายการย้อนหลังด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ของรายการหมอความมหาชนค่ะ แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของรายการหมอความมหาชนนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันแอลสรารัตน์รัตนสุวรรณและพี่หนุ่ยโกศลวัฒน์อินทุจันยง อธิบดีอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ